นั่งเก้าสยามนนท์ไงหนึ่ง
ตั้งแต่
มันเป็นแผลใต้ตาพอรู้ไหวไหม โดนหัวเขาหัวลง ให้เขาขึ้นไปนั่งก่อน
ค่ะ พอกันไหวไหมเดี๋ยวเอามือประคองนิดนึงนะ เป้นั่งได้เลยค่ะ
โอ้ย
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูให้นะ
ว่า
ขอดูแผลนิดนึงเนาะขออนุญาตนะคะ
โอ้ยเจ็บ
มีสิทธิ์รักษาที่ไหนเอ่ย มีสิทธิ์รักษาโรงพยาบาลไหนคะ
พนังเก้าค่ะ
พระนางเกล้านะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโทรหาเพื่อนก่อนเดี๋ยวเพื่อนมา
เดี๋ยวให้เพื่อนตามไปที่พระนางเกล้าก็ได้ค่ะ
ไหนโทรศัพท์อ่ะ
นิดนึงนะ
เออ โอ้ยแสบ
นิดนึงค่ะนิดนึง
เอ้ยพยาบาลเจ็บ ยังอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่ยังไม่ไป ก็รถมันยังไม่ไป
เลขสามศูนย์มาได้เดี๋ยวสามศูนย์มา
ยังอยู่หน้าหมู่บ้านอยู่ยังไม่ไป ถ้ารถมันยังไม่ไปอ่ะ
เขาวิ่งไปตามที่ร้านเมื่อกี้เราบอกโอ้กระเป๋ายาไว้บ้านไม่ได้
ไอ้หน่อยแล้วรถรถมอเตอร์ไซค์มีประกันเปล่า
ยังยังไม่ได้คุยอะไรกันเลยยังไม่ได้คุยอะไรกันเลย ใช่ รถกำลังผสมพยาบาลอยู่
เราให้แท็กซี่ย้ายก่อนได้ป่ะหรือว่าต้องจอดอยู่นี้
แป๊บนึงเดี๋ยว ต้องโทรหาเจ้าของรถมา
กำลังจะไปข้างหน้า
เราอยู่ด้วย
รถนี่รถพยาบาลนะ พี่คุยพี่คุยกับเขาเลยนะ คุยกับเขาเคลียร์กับเขาเลยนะ
เราก็รอประกันมาก่อน
เขารอประกันเลยเขาพี่คุยเลยนะ
เขาก็บอกเขาไม่ผิดอ่ะ
ป้ามาดู
เราก็รอ
ป้า
แล้วขับย้ายไปแปดยังบอกฮะแปด ฮะแปดขับย้ายยัง
ไม่ต่างกัน
ตอนนี้ไม่มีอาการเห็นภาพซ้อนนะ มีไหมรู้สึกมีเห็นภาพซ้อนที่ข้างที่เจ็บตาไหม
ใช้เงินสดนะพระนั่งเกล้าอ่ะ ใช้เงินสด บอกเออเออบอกบอกแม่แอนให้ตามมา